เราอยากถ่ายรูปให้ดูสิ
ให้ใครดูยังไม่ได้ให้ใครดูเลย อืม
อร่อย
อืม
อร่อย
อร่อยเหรอ
เดี๋ยวก่อน
อืม มารอคุณพ่อมาโรงพยาบาลเหรอลูก พ่อมาโรงพยาบาลทำไม
แล้วพ่อที่ย้ายก่อน ให้ป้ามาหาเขามา
นั่นแหละพ่อมาโรงพยาบาลทำไมพ่อมา ตรวจ สุขภาพเหรอลูก คือคุณพ่อความดันสูงใช่ไหม หนูก็เลยกินหมูปิ้งรอ ในรถ รอข้างนอกไม่ไหวใช่ไหม
ทำไมฉันไม่มีจอย
อืม
แล้วจะยังมีที่หยอดอันนี้
อ๋อเหรอ
แม่อร่อย
อืม
อร่อย จากเอฟพี จากพี่เขามา
อืม
พี่เขา จากพี่เขาหนูหน่อย
คุณพ่อความดันขึ้นสูง ถึง170
โอเค
ถึง170ก็เลย ยาความดันก็ไม่เคยกิน ไม่เคยได้ดูแลรักษาคือ สูงมาแบบเนี้ย หลายปีแล้วก็เลยคุณแม่ก็เลยแบบว่าตัดสินใจ ให้คุณพ่อมาตรวจแล้วเมื่อวานอะ
เอ็มจ๋า แม่อร่อยมาก
ฮะ หมูปิ้งอะนะ ครั้งแรกก็มาแล้วทีหนึ่งก็เลย คุณหมอเขาจะให้ตรวจเลือด
อร่อย
แต่คุณพ่อก็ดันกินแบบ อาหารมาก่อนอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเอายาลูก ก็เลยตรวจเลือดไม่ได้พอเมื่อวานหมอนัดมาอีก1 สัปดาห์หมอนัดมา ให้มาตรวจเลือด พอมาเจาะเลือดปุ๊บ เมื่อวานก็มา ตรวจเลือดมาเจาะเลือดไว้แล้ววันนี้ก็
เอพีหนูไหนอะ
เนี่ยแม่ก็คุยให้ FC ฟังเนี่ยว่า สาเหตุอะไรเพราะถึงพาพ่อมาที่โรงพยาบาลมาตรวจมาอะไรเงี้ยคือแบบว่าความดันสูงเกินสูงผิดปกติอ่ะขนาดแบบคนที่เป็นความดันอ่ะยังไม่สูงขนาดนี้เลย ก็เลยพามา เมื่อวานอะมาตรวจเลือดไว้มาสาย ก็เลยได้แค่มาเจาะเลือด แล้ววันนี้มาฟังผล ตรวจเลือดก็ปรากฏว่า เป็น มีทั้งไขมันทั้งความดันคือไขมันเยอะ หมอก็เลยให้ยา ลดไขมันมากิน ให้ยาลดไขมันมากิน แล้วก็เสี่ยงเป็นเบาหวานด้วย เพราะว่าคุณพ่อชอบกินแบบว่าของทอดของมันหมูติดมันนี่คือแบบ นางชอบมากเลยนะคุณพ่อ <coughs> พร้อมระวังโดนนี่นะ หมูติดมันคือชอบมาก เราก็เลยบอกว่าให้เบาๆหน่อยพวกแบบว่าความมันหรืออะไรอย่างเงี้ย เรื่อง อาหารที่มันติดมัน ให้แบบเบาๆหน่อยเบาๆนิดนึง แล้วก็นางจะชอบแบบ เดี๋ยวเช็ดกล้องแป๊บนึง เห็นไหม หมูกระทะชาบูอะไรเงี้ยนางก็ชอบมากไอเราก็แบบว่า ชาบูกินก็ได้นะพูดถึงนะเพราะว่ามันไม่ใช่แบบ
ไม่จ่ายโดนแม่
ฮะ
ไม่
แม่รักหนูครับ
จะเอาใจพี่ไปอ่ะ
ตรงนี้ไม่ได้ใส่พร้อมกินไหมล่ะตรงเนี้ย หมอบอกว่าให้ลดเลยพวกชาบูปิ้งย่างหมูกระทงหมูกระทะอะไรเงี้ยแล้วก็น้ำอัดลมชาไข่มุก คือลดหมดเลยเพราะว่าตั้งแต่ที่แบบว่า รู้จักนางมารู้จัก คุณพ่อมา คุณพ่อก็เป็นคนแบบว่าชอบกินแบบน้ำอัดลมบอกว่าตัวเองไม่เคยกินน้ำเปล่าเลย ไม่เคยกินน้ำเปล่าเลย พร้อมกินนี้ให้หมดนะจะได้เอาใหม่ทิ้ง
ไม่ เอาไอ้ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวพ่อมากินพร้อมระวังทำหกนะลูก ไม่เคยกินน้ำเปล่าเลยแล้วก็พาแนนแบบเสียนิสัยด้วยทุกคนบอกว่าจากปกติที่เมื่อก่อนน่ะแนนไม่เคยกินน้ำอัดลมเลยอะจริงๆนะโอเป็นคนที่ไม่เคยกินน้ำเปล่าเลยแล้วแนนก็ไม่เคยกินน้ำอัดลมเลยขนาดแบบไปโต๊ะจีนน่ะแบบมีน้ำอัดลมน้ำโค้กน้ำทรงน้ำสากน้ำอะไรอย่างเงี้ย ให้กินอะแนนก็แบบเอ้ยอย่างน้อยก็กินแก้วนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่นานๆทีกินแต่พอตั้งแต่แบบมารู้จักกับนางแล้วนางมาอยู่ด้วยพาแนนติดไอ้นี่น้ำอัดลมไปด้วยทุกคน พาแนนติดแบบน้ำโค้กไปด้วยแต่ถามว่า ถ้าเลิกได้ไหมหยุดได้ไหม หยุดได้นานๆทีกินได้แนนอะไม่มีปัญหาแต่แนนก็บอกแบบ บอกโอบอกคุณพ่อบอกว่า ประมาณว่าแบบทำไมแบบฉี่เหม็นจังอะไรเงี้ยอันนี้ด้วยความที่แบบว่าเราไม่ได้ไม่มีความรู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะแต่คือแบบเอาเท่าที่เราเข้าใจอะ ทำไมฉี่เหม็นจังเวลาฉี่นางเหม็นนะคือเหม็นมากก็จะว่าแบบเฮ้ยเป็นฉี่ผู้ชาย มันก็ ไม่รู้ว่าทุกคนหรือเปล่าแต่ในความรู้สึกนั้นว่าถ้าสมมติแบบเฮ้ยเรากินที่น้ำที่แบบมันน้ำเปล่าไม่ใช่เป็นน้ำสีน้ำอะไรที่แบบนั้นคือกินน้ำเปล่าอ่ะมันจะดีที่สุดมันก็จะล้างภายในใช่ไหมถ้ากินน้ำเปล่าเยอะมันก็จะ ฉี่อาจจะไม่เหม็นหรือเปล่าขนาดแบบเรายังฉี่ไม่เหม็นอะไรเงี้ยคือแบบ ถ้าดูจากความ ที่เป็นเราอะเนาะ นั่นแหละนางก็แบบว่ากินน้ำเปล่ามันไม่มีรสชาติอ่ะมันก็ไม่มีรสชาติสิมันก็คือน้ำเปล่านางไม่ฟังแต่ เมื่อก่อนตอนที่นางอยู่บ้านอะไรเงี้ยนางก็จะแบบว่า ยังไม่มีครอบครัวเนาะนางก็จะแบบได้เตะบอลได้ออกกำลังกายบ้างอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเพราะว่าแบบ คุณพ่อทำงานเข้ากะ แล้วก็คือด้วยความที่ว่าพ่อแนนก็เสีย แล้วไม่มีใครดู น้องพร้อม แล้วแนนก็ทำงานด้วยคือแบบ ต่างคนอะต่างไม่มีเวลาเลยทั้งคู่เลยไม่มีเวลา ทั้งคู่แล้วยายก็จากที่พ่อเสียไปอะไรเงี้ยยายก็จะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยก็คือจะเหงาเศร้าอะไรเงี้ยแบบ เปลี่ยนเป็นคนละคนแบบจากปกติที่ทำอะไรเองได้ก็จะทำอะไรเองไม่ค่อยได้ละก็คือไม่รู้ว่า เหมือน เหงาเป็นซึมเศร้าอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูแลยายด้วยคนหนึ่งแนนก็ต้องดูแลทั้งคนแก่แล้วก็ทั้งเด็กด้วยแล้วทำงานบ้านด้วยทำงานของเราเองด้วย มันยากมากนะทุกคนที่แบบว่าจะต้องดูแลคนแก่กับเด็กในเวลาพร้อมกันนะเด็กก็คือไวมากคือต้องการความ รวดเร็วหรือว่าเด็ก คือดื้อหรืออะไรเงี้ยทุกคนเลี้ยงเด็กอาจจะรู้แล้วคนแก่ก็คือช้าคือเวลาแนนถามอะไรแม่เขาก็จะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรแต่เวลาคนอื่นถามอะเขาจะคุยนะแต่แนนถามไม่รู้เป็นอะไร
แม่ช่วยแม่ช่วยหน่อย
ไม่รู้เขาต้องการอะไรคือ
หอยหอยหอย
ใช้กระแสจิตมั้ง
แม่ช่วยค่ะ
อันนี้ก็แบบเป็นปัญหาทาง ของคุณแม่อะไรเงี้ยคือ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเนาะแล้วคราวนี้ทางโออ่ะ คุณพ่อก็เลยแบบว่าบอกตัดสินใจมากกว่าจะแบบลากตัวมาได้นะทุกคนแบบ นางจะไม่ยอมมา นางจะไม่ยอมมาก็เลยบอกว่าลองไปสักครั้งดูเพื่อสุขภาพเราอะไรเงี้ย จะได้อยู่ด้วยกันนานๆพ่อก็เสียไปแล้ว ยังจะต้อง มาเสียอีกเหรออะไรเงี้ย เพราะว่าความดันพ่อก็เป็นความดันสูงนะแต่พ่อก็ไม่ดันไม่สูงขนาดนี้นะ เขาก็ไม่สูงขนาดนี้เขาก็ยังเสียเลย แล้วนี้เธอ ไปตรวจที่ไหนหมอก็บอกว่าโอ๊ยไม่เคยเห็น คนอายุน้อยขนาดนี้ ความดันสูงขนาดนี้เลยอะไรเงี้ยเคยเจอแต่คนแก่ มาอยู่ที่นี่ ก็จะกินที่เห็นนะพฤติกรรมนางอะ นางไม่ยอมกินน้ำเปล่า กินน้ำโค้กเนี่ยน้ำโค้กอ่ะจะยืนพื้นเลย แล้วคือแบบน้ำโค้กอ่ะบางวันอ่ะกินไปแล้วนะน้ำโค้กกินไปแล้ว พอเห็น แนนกิน แนนจะออกมา ข้างนอกตลาดใช่ไหมพอออกมากับแนนก็จะกินน้ำชาไข่มุกกับแนนอีกเพราะแนนชอบกินชาเขียวชาไทยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะแต่แนนอ่ะจะกินแค่วัน
หนูชอบกินจริงจริงจริงชอบพี่ชาเขียว
ละแก้ว โอ้โหหนูชอบกินสตรอเบอรี่ เนาะ สตรอเบอรี่น้ำสตรอเบอรี่นางก็คือนมชมพูแหละคุณแม่ซื้อให้กิน เออแนนแบบว่าแนนก็จะคือกินวันละแก้วนี้ของแนนคือแบบว่า <coughs> คือเสียในสายสุดแล้วนะ ปกติก็นานๆทีกินอะไรเงี้ยแต่คือแบบ พาให้เราเสียนิสัยด้วยแต่ก็ไม่ได้โทษนางหรอกว่าอยู่ที่ตัวเราเองมันอยู่ที่ตัวแนนเอง แล้วบางที ถ้าสมมติแบบยังไม่หมดวันเราออกไปทำธุระนู่นนี่นั่น นางก็จะกินน้ำปั่นอีกทุกคนน้ำสีนี้แก้วที่3แล้วนะน้ำโค้ก1น้ำโค้กที่กินยืนพื้นกินแบบทั่วไปอะไรเงี้ย1แล้วก็ชาไข่มุกอีก1แล้ว ตอนเย็น กินน้ำปั่นอีก น้ำผลไม้ปั่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบโหแสดงว่าร่างกายคือมันไม่ไหวแล้วไงมันเลยแบบว่าส่งไปเป็นความดันขนาดที่โรงงานอ่ะเขาไปตรวจสุขภาพพร้อม
ช่วย พอคน พอคนมา
ระวัง
พาไปป้อ พา ป้อไปหาหมอพาไปพ่อไปหาหมอ ที่โรงพยาบาล ให้โรงพยาบาล พาพ่อไปฉีดยาพาพ่อไป หาหมอ
นางก็เลยแบบคือมันไม่ไหวแล้วอ่ะ เราก็เลยแบบเดี๋ยวถ้ามาอยู่กับเราถ้าสมมติเราไม่พาดูแลหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่นางไม่ค่อยสนใจตัวเองสักเท่าไหร่เราก็เลยแบบต้องบังคับให้มาทะเลาะกันก่อนนะถึงมาเนี่ย ทะเลาะกันก่อนทะเลาะกันทุกครั้งที่จะมาโรงพยาบาลอ่ะ จนพูดว่า ตายก็ไม่ได้ตายด้วยหรอกก็เลยพูดอย่างนี้ ก็เลย ถึงยอมมานั่นแหละคราวนี้พอตรวจผลเลือดผลอะไรเรียบร้อยแล้วอ่ะปรากฏว่า
วัดนี้ วัดนี้
ก็เป็นน่ะอย่างที่แนนพูดอ่ะ คือเป็น ไขมัน แล้วก็ความดันเนี่ยเป็นแน่ๆอยู่แล้วความดันอ่ะ แล้วก็ เสี่ยง ถ้าเป็นความไขมันอ่ะเยอะไขมันสูงแล้วคุณหมอก็บอกว่าถ้าไขมันสูงมีอาจเสี่ยงไขมันอุดตันหลอดเลือด ทำให้สมองตรงสมองตีบ สมองแตกถ้า ที่เขาบอกว่าสมองแตกตายกันแล้วก็สมองตีบพิการอัมพาตกันน่ะนั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละทุกคน แล้วเดี๋ยวต่อไปเนี้ยก็จะไม่ให้นางขับรถ บ่อยๆละ ส่วนใหญ่ไปไหนแนนก็จะแบบว่าจะต้องขับเองละเพราะว่าถ้าสมมตินางไม่ดีขึ้นนะ เออเพราะมันจะเสี่ยงไงคนเราแบบว่าถ้าสมมติมันแตกมาเราไม่รู้เด้เราถ้าสมมติมันแตกมามันเลือดออกข้างนอกเรายังมองเห็นแต่อันนี้มันแตกในสมองหรือว่าอะไรเงี้ยเราไม่มีทางรู้เลย แล้วมันก็จะเอาไม่ทันมันก็จะแบบว่าพากันเสียนึกออกไหม เออเพราะว่านางต้องรักษาตัวนางก่อน แล้วคือ คุณหมอให้งดหมูกระทะชาบู น้ำชาไข่มุกน้ำอัดลมทุกอย่าง แล้วเสี่ยงเป็นเบาหวานด้วยแล้วนางมีกรรมพันธุ์เป็นเบาหวานทุกคนมาเต็มเลยคือถ้าสมมติใครเป็นความดันเนี่ยเบาหวานจะต้องมาคู่กันล่ะ แต่อันนี้คือก็เลยถามว่าเอาก่อนหน้าที่จะมาอยู่กับแนนอะ เวียนหัวไหมไม่เวียนหัวเพราะว่านางไม่ได้มีครอบครัวนางแบบว่าพอออกกะมานางก็นอนได้เต็มที่ไม่ต้องทำอะไรคราวนี้พอมีครอบครัวพร้อมเนี่ยระวังมันแตกลูก พอนางมีครอบครัวปุ๊บ อันนี้ขนาดแบบว่ามีลูกคนเดียวแล้วขนาดแบบแนนดูแลแบบ ทุกคนแบบเต็มที่นะ คือให้นางดูลูกนิดๆหน่อยๆนะให้ดูเฉพาะตอนที่แบบแนนถ่ายงานแล้วก็ ให้เล่นกับลูกก่อน บางครั้งก็ให้มาเล่นกับลูกในรถรอเพื่อแบบกลัวเสียงลูกเข้ากล้องเวลา แนนถ่ายงานอะไรเงี้ยแค่นั้นแต่แนนอะทุกคนตอนเนี้ยแนนทั้ง ทำ ล้างถ้วยล้างจานงานบงงานบ้านอะไรเงี้ยทั้งหมดอะแนนแล้วผ้าเดี๋ยวนี้ ส่วนใหญ่อะแนนจะซักแล้วก็รีดให้นางชุดทำงานเพราะว่าเพื่อที่นางจะได้แบบมีเวลาพักผ่อนเยอะขึ้น แล้วแนนก็ดูแลทั้ง ยายแล้วก็ทั้งลูก
Can you go with me to the forest, get some wood?
คือมันเป็นอะไรที่ยากมากคนที่เคยดูแลคนแก่มาจะรู้คนที่เคยดูแลเด็กจะรู้และแนนดูแลทั้งสอง วัยรวมกัน ทุกคนเอ่ย
And so JJ, you can start mining this tree.
คือเราก็แบบ มันหนักมากนะแต่คือแบบแนนก็ต้องสู้แล้วคราวเนี้ยพอ โออ่ะเป็นอย่างนี้อีกคนนึงอ่ะ
What is she doing here, JJ?
แนนอ่ะจะต้องขนาดไหนอ่ะทุกคนคิดดูสิ แนนก็ไม่มีคนช่วยเลยนะแนนก็เลยถึงบอกว่า คุณต้องมาโรงพยาบาลเป็นอะไรก็ให้รักษาอันนั้น ให้ดูแลให้มันดีขึ้นอย่าให้ตัวเองเวียนหัวปวดหัว บ่อย เพราะว่าถ้าคุณเวียนหัวปวดหัวบ่อยก็จะไม่มีใครช่วยฉันดูเลย ก็จะช่วยแนนดู ช่วยแนนทำงานได้ไม่เต็มที่เราทำอะไรก็ไม่ได้ไม่เต็มที่ทุกคนคนที่มันปวดหัวไอ้คนที่มันเวียนหัวบ่อยอ่ะ เผลอๆมันก็หนักกว่ายิ่งกว่าปวดหัวอีกนะ ทำอะไรมันก็เวียนหัวอะไรเงี้ยมันไม่มีสมาธิที่จะต้องมาทำอะไรเลยนะทุกคนแล้วพอนางเวียนหัวปุ๊บ เวลาลูกกวนลูกเล่นลูกอะไรเงี้ยนางก็จะหงุดหงิดใส่ลูกได้ง่ายอะไรเงี้ยนั่นก็เลยแบบไม่อยากให้แบบว่าลูกแบบ เจอพลังลบๆแบบนั้นอะก็เลยต้องแบบ ตัดสินใจมาเลยถ้าไม่มาทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นไม่ทำให้ตัวเองดีขึ้นไม่รักษา ก็ให้คุณกลับบ้านคุณไปเลย เพราะว่ามันก็ส่งผลกระทบ ต่อเด็กเหมือนกัน ลูกก็ต้องแบบว่า โดนพ่อตะคอกใส่อะไรอย่างเงี้ย ลูกก็เสียใจเสียความรู้สึกอะไรอย่างงี้นึกออกไหมแล้วลูกก็อยู่ในช่วงแบบว่าจดจำอ่ะเออ เอา